สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการหุ้มฟิล์มหดด้วยฟิล์มหด PVC รีดโค้งกัน เป็นแบบสวมแล้วหนีบรีดซีลปิดก่อนและเก็บมุม เพื่อให้งานเรียบร้อยสวยงามทำเองได้ไม่ยาก เริ่มต้นด้วยการสวมแล้วทำการรีดซีลปิดก่อน ทำตามในคลิปได้เลย จากนั้นรีดตัดตามมุมทั้งสี่มุม ทำตามในคลิปได้เลย นำเข็มมาเจาะรูเล็กๆเพื่อระบายอากาศ หลังจากนั้นก็เอาเครื่องเป่าลมร้อนมาเป่าให้ทั่ว ร้านของเรามีจำหน่ายฟิล์มหดมีสต็อกมากมายหลายขนาด รวมถึงรับผลิตตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการ สำหรับหุ้มขวดกล่องบรรจุภัณฑ์ต่างๆมากมาย ท่านสามารถซื้อปลีกหรือซื้อราคาส่งได้ สนใจสินค้าฟิล์มหดชนิดต่างๆเครื่องเป่าลมร้อนหรืออุปกรณ์ในการแพ็ค โทรสอบถามได้ ที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด แปด สี่ เก้า แปด เจ็ด ไอ ดี ไลน์ แอท POF PVC หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท พลาสติกแบ็ก สองศูนย์หนึ่งห้า ดอท คอม สแลช เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท โพสต์บ็อกซ์ สองศูนย์หนึ่งหก ดอท คอม สแลช เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท โอท็อป สองศูนย์หนึ่งหก ดอท คอม สแลช ขอบคุณค่ะ